ก็จังหลายอยู่คือเก่าอยู่เนาะพี่น้องจ๋า โอ้ย ทั้งสวยทั้งงาม ต่อเอาเบิดสุแนวเห็ดละมือเนี่ย แฟนต่อเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาหาต่อเพิ่นเพิ่นว่าฉันมาถึงจุดใหญ่ของเห็ดแล้วว่า ไม่มีคนเก็บว่าเห็ดเยอะเพิ่นว่าดิ เพิ่นว่าโอ้ยเอาไว้ถ่ายฉันถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ ไปไว้ฉันถ่ายรูปอันอันเห็ด ให้พี่น้องเบิ่งนำแน่จะเก็บเบิดหลาย ฉันนึกว่ามันเธอมานี่แล้วเพิ่นนะเพิ่นว่าแม่จ้า โอ้ย ต่อก็ไปท่านได้ถึงต่อก็หาเก็บอยู่ทางหนึ่งอยู่ อืมต่อก็เก็บไปเรื่อยๆมันก็มีอยู่เนาะจ้าพี่น้องต่อก็ พุ่นขึ้นไปน้ำพุ่นก็มีเตียวๆจ้า อุ้ย ต่อหิวสองถังอันถังหนึ่งใส่เห็ดดำถังหนึ่งใส่เห็ดเหลืองมันก็เลยลำบากจักหน่อยหนึ่ง มันก็หลายอยู่เนาะจ้าต่อก็จะสิรีบไปจุดใหญ่ เพิ่นน่ะ ผู้เพิ่นก็ไปเพราะว่าเพิ่นนั่น บ่อยากย่างหาโตโตเตเตคือต้อนะ ต้อก็หาไปเรื่อย เพิ่นในจ้าก็มีอยู่พุ่นแหม ต้อปงถังก่อน มันเป็นเนินต้อย่านถังล่ม เบิ่งนะจ้า เพิ่นหมุนเห็ดตุกุติกิอยู่แหม ตอนแรกก็ว่ามันก็สิมีคนมาเก็บแล้วล่ะจ้าเพราะว่าที่จอดรถอ่ะห้อยเพิ่นเทนเทเห็ด ถ้อยเทเห็ดเหลืองอันเฮียใส่ ถนนอยู่ เพิ่นว่าอุ้ย มีคนมาเก็บป่านี่แล้วเพิ่นว่าเนาะ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกเฮาเข้าไปดู มันก็ บางทีก็อาจสิคนละจุดกัน จุดของเพิ่นจุดของเฮามันจุดต่างกันก็เลยว่า จุดของเฮาจุดหนึ่งจุดของเพิ่นจุดหนึ่ง เข้าไปลองเบิ่งเพื่อได้ ก็ได้อีหลีจ้ะพี่น้อง ก็มีอีหลีก็จุดไผจุดมันคือว่าล่ะเนาะ ป่ามันก็บ่เป็นป่าน้อยๆป่าใหญ่อยู่แต่ว่าจอดรถหม่องจุดเดียวกันซื่อๆ มันก็มีไปเรื่อยๆให้ต้อเก็บไปเรื่อยๆแหม มันหลายอยู่ มึงแน่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่งามเนาะจ้ะ ต้อปีน ต้อปีนเนินขึ้นมา เฮ็ดพื้อเวออยู่ เดี๋ยวหาแต่ฟังอื่นมองนี่ว่าเดี๋ยวหา งัดเอางัดเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อบ่ค่อย มื้อนี้ต่อบ่ค่อยเว้า ต่อบ่ค่อยเว้าพี่น้องกับกับเบิ่งโลดเด้อจ้า เบิ่งไปเลยว่างามๆเบิ่งอ่อนซ้อนไปน้ำต้อเนี่ย ต่อว่ามันงามหลายอย่างเนี่ย เอ้าเห็นแวบๆอยู่นี่ไปไสล่ะ ต่อก็เลยบ่ค่อยเว้าต่อว่าอุ้ยมีงามแต่เห็ดแหม่ซะดอก ต่ออ่อนซ้อนอยู่ผู้เดียวอยู่ <laughs> ต่ออ่อนซ้อนเห็ดอยู่ตอนนี้จ้า เบิ่งนะจ้า มันก็ยังเต็มอยู่แม่พี่น้อง ยังหลายอยู่ เข้าป่าใดก็เต็มอยู่คือเก่า เต็มก็งามจ้อยดิ งามจ้อย เออเป็นอยู่ในหลืบหินเลยแถเอายากแตกเบิดเลย เอางัดขึ้นมา งัดขึ้นมาเอาได้ก็เอาเอาบ่ได้ก็บ่เอาเนาะ ต่อว่า อุ้ยมาอยู่ในหลืบแท้ ตัวสิเก็บกองกองไว้ก่อนเดี๋ยวจังสิเก็บไปรวมกัน จังสิย่างเก็บเอาไปรวมกัน เบิ่งให้จ้า หลายอีกตั้งหากดิพี่น้องหลายหลาย พูนทางคุณเลี้ยงเป็นเติมอยู่ ทางพี่ไหนจ้า เลี้ยงเป็นเติมอยู่สิ มีหลายแต่พี่น้อง หลายแต่จ้า พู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  ไปน้ำเลิ้มเขาพูดไหม พูดจ้าเบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้าไปน้ำเลิมเขาไหม ไปน้ำเลิมเต็มอยู่ พูด ใต้ใต้ใต้ต้นไม้ผูกกับมีแม่จ้าเบิ่งแน่พูดน่ะ มีหลายแท้ สมบูรณ์แฟนเพิ่นว่าไปทางคุณมึงก็เจอหลายขนาดทางนี้บ่หลายปัน ขนาดทางนี้บ่หลายปันทางเพิ่นดิจ้าเนี่ย เรื่องขนาดนี้เก็บก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ๋าเนาะเก็บกองกันไว้ก่อนเนาะ โอ้ยแดดออกแล้วชื่นใจจ้า โอ้ยบางหนึ่งละมืดตอนนี้แดดออกแล้ว กันเห็นแดดก็ชื่นใจ โอ้กันโตบ่มานี่ได้เนาถิ่มแท้ๆจ้ะเนี่ย เพราะว่าเดือนหน้าเพิ่นก็สิล่าแอ่นแล้วแหมเพิ่นก็สิล่าอั่น กวงมูดแล้ว คันโตบ่มานี่ได้เนาถิ่มแท้เลยเนี่ย โตก็ว่าแต่เพิ่นมาเก็บมาเก็บแล้วเพราะเห็นห้อยเทเห็ดใส่นั่น เทเห็ดเหียอยู่ถนนอยู่ มามันเนี่ยมาตัดขาซอยต่อเด้อมันเนี่ยต่อเก็บกองไว้กองไว้แล้วเนี่ย โอ้ย ต่อ ต่อเรียนเก็บมากองไว้ตึงให้พี่น้องเบิ่งน้ำส่วนหนึ่งตึงเก็บส่วนหนึ่งจ้า เดี๋ยวมันบ่ทันการจ้าเพราะมื้อนี้ มันหลายไหมพี่น้องมันสิบ่ทัน ต่อออกมาสายด้วยแหละมื้อเนี่ย เบิ่งนะจ้าต่อเหงาเลยเด้ เหงาเหงาเหงาหยุมหยุมเลย พี่น้องมาหยุมน้ำต่อเนี่ยเนี่ย มาหยุมเห็ดซอยต่อเนี่ยจ้า สามีก็ไปอีกมุมหนึ่งบ่มานำเมียแหม ย่านแต่บ่ได้ไปกลุ่มใหญ่ ย่านแต่บ่ได้รุ่น พูน ไปไปตัดขากุ้มพุ่งก่อนจ้าพี่น้อง โอ้ย ตอนแรกต้อว่าสิไปเก็บเอาอันอัน เห็ดอันขาว แล้วเราก็เลยอันนั้น เห็ดเหลืองหลายก็เลยเก็บเอาเห็ดเหลืองก่อนดอก เห็ดขาวก็เอาไว้ก่อนก็รู้ละแพงคือกันล่ะแฮงสิ เอาไว้ก่อน <laughs> เฮ้ดอกนี่คือว่าเป็นแต่เห็ดเอายากแท้ โอ้ย เอาไว้ก่อนเห็ดเอายากเสียเวลา เอาดอกที่เห็ดเอาง่ายๆก่อนจังบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ต้อเว้ากับแฟนว่า ได้ได้จักถังก็ดีดอกเนาะเฒ่าว่ะ เพราะว่าสิไปขายเห็ดนะจ้ะ เอาไปหาเพิ่มตืมกับมื้อวานนี่มันได้จักถังก็ยังดีพะนะ มันบ่แม่นถังซะแล้วพี่น้องกันเป็นลักษณะเนี่ย มันถังอยู่แต่ว่ามันก็สิหลายถังเนาะ <laughs> ตามเคยตามเคยค่ะ เอาเข้ามาสี่ถังในป่า ถุงเอ็กตร้าอีกต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ ถุงทั้งผูกเอาถุง ผูกหูถังแน่ผงใส่นั่น เป้มานำแน่ สองคนกับสี่ถังแล้ว เอาเข้าไป ปีทองอีหลีจ้า เบิ่งนั่นเลยโอ้ยต้อลืมเบิ่ง ต้อปัดเห็ดนี่พี่น้องเห็นน้ำบ่บุญเนี่ยต้อลืมเบิ่งคักแท้เอ้า ต้อมีแต่เบิ่งเห็ดแม่จ้าขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องจ๋า ต้องหันต้อลืมเบิ่งคักแท้ว่า ต้อเห็ดเห็ดพี่น้องเห็นบ่บุ ต้อเหลียวเบิ่งแต่เห็ดแหมกับเว้า ปัดเห็ดลบหน้ากล้องอีกซะไดบุ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยจ้า คนทำก็ต้องมีผิดพลาดกันแน่หรอเนาะจ้าพี่น้องจ๋า อือฮึ มื้อนี้บ่มีเวลาไปเลือกเด้อคันขี้ร้ายก็เอาไปโลดเด้อผู้ซื้อเอ้ย บ่มีเวลาไปเลือกเพิ่มเติมก็สิพยายาม เฮ็ดไปให้มันงามที่สุด เท่าที่สิได้เท่าที่สิรีบได้ <laughs> ถึงรีบ อันใดผิดพลาดไปให้เจ้าเรียกออกเอาเอง มันก็เป็นธรรมดาล่ะเนาะจ้าอันใดบ่งามก็ให้เพิ่นเลือกออกเอาเอง เฮาเลือกให้เพิ่นมันก็บ่ถูกใจเพิ่นดอกเนาะเป็นเฮาว่าเอองามแล้ว เพิ่นเพิ่นว่าบ่งามก็มี อันงามของเฮาเพิ่นสิว่าบ่งามอันบ่งามของเฮาอุ้ย มันคืองามแท้เพิ่นกันว่าสิ <laughs> คนเฮามันมักบ่คือกันนะจ๊ะ แต่ก็ บ่เป็นหยังดอก มักไผมักมันมักอีฉันต่างหากค่ะ แต่ที่แน่ๆคือ ต้อก็อยากให้พี่น้องมา เก็บเห็ดมะยาวน้ำต้อนี่ละจ้า เบิ่งไปน้ำต้อยาวไปน้ำต้อในเด้อพี่น้องจ๋า เนี่ยเนี่ยอันนี้มันเห็ดออกยากเนี่ย <laughs> เอาเห็ดออกได้ซ้ำไหนก็เอาซ้ำนั่นล่ะเนาะ คันเจ้าบ่เอาเจ้าจะเลือกออกทีมข่อยก็บ่ว่าดอก ข่อยก็เอาออกจากป่าไปหาเที่ยเจ้ามัก ลมก็เย็นวอยๆมาเนาะบัดเนี่ย โต้บ่ได้เอาเสียมาหลายตัวต้นนุ่งเสียมาหน่อยๆหนึ่ง มื้อนี้บ่ได้เอานั่นเสียฝนมาจ้อย อย่าว่าฝนตกอีกเด้อเปียกเลยดิบ่ได้เอาเสียฝนมาเนี่ย แบกแต่น้ำกับกาแฟเข้าป่ามื้อเนี่ย นี่กาแฟขาดบ่ได้ล่ะพี่น้องกาแฟน่ะ เต็มอยู่จ้าโอ้ยหลาย ต่อเมียแล้ว ต่อเมีย คันหลายหลายต่อกับเมียจ้า กันซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็โอเคอยู่ คันหลายแล้วแฟนบ่อยู่นำต่อเมียโลด ต่อได้รีบ โอ้ยก็จะมันงามคักแต่เนาะ งามคักงามแหน่แต่เนาะจ้า พวกเจ้านี่ก็ได้ พวกเจ้านี่ชอบความเย็นความหนาวเนาะ คันอากาศเย็นๆนี่พากันบานเพ้อเวอร์เพเว่งามหลาย เพิ่นชอบอากาศเย็นตัวจ้ะเนี่ย เห็ดเหลียงประเทศเนี่ย คันอากาศร้อนบ่มัก แห้งตายไว้เพราะเป็นหยัง เห็นอีกเลยจ้ะเป็นแถบอยู่คุณ โอ้ย ห้องโอ้ยก็เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้อเมียนะ คุณทางคุณก็เลี้ยงเอ้อเฮ้ออยู่จ้า <laughs> ต้อห้องโอ้ยซื่อๆดอกต้อก็ไปเก็บเอาคือเก่าล่ะ โอ้ยนี่ว่าเป็นโอ้ยอย่างดีทั้งเมียทั้งดี ทั้งเมียทั้งดีใจ ที่ได้เห็ดนะจ้า โอ้ย มันดอกงามคักอีหลี